ตอนนี้เราอยู่กันที่พักเกาะล้านเปิดใหม่นะคะ Mamori house สไตล์ญี่ปุ่น คือน่ารักมาก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน
ไปชมกันเลย
อันนี้นะคะก็คือโซนตอนที่เราเข้ามาเช็คอินนะอันนี้มีมุมมีให้นั่งรอแบบนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็น calming space นะคะเขาจัดเป็นสวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบ มาเดินเล่นชมสวนพักผ่อนก็ได้ถ่ายรูปสวยๆเนาะ เราจะพาไปชมห้องพักกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูห้องแรกกันเป็นห้องไทย เอ็ม หนึ่ง ไป โอ้ สวยอ่ะ
นี่ทุกคนมุมไฮไลท์ของห้องนี้นะครับ
เป็นอ่างอาบน้ำแบบว่ากระจกใสเนี่ยเราได้มองวิวต้นไม้สีเขียวๆสบายตามากในมุมที่เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ
นี่อ่างใหญ่มากนะ
แสงดีมากเลยอ่ะแบบถ่ายรูปกับอาบน้ำคือแบบออกมาสวยแน่นอน
ห้องนอน กว้างมากนะ ห้องกว้างมาก
อืม
นี่ แต่ว่าห้องนอนเนี่ยความพิเศษคือมันจะติดกับ ห้องอาบน้ำมันจะเป็นม่าน เป็นม่านรูดบังได้นะ แต่ว่ามันมีสวนอยู่กระจกข้างนอก snack bar นะครับ แล้วก็มี ลำโพง นี่เขามีเครื่องกาแฟ
เครื่องกาแฟแคปซูล
เครื่องกาแฟแคปซูลด้วยนี่รองรับไว้ มีกล้วยที่เขาปลูกเอง
ใช่ อันนี้คือเป็นกล้วยออร์แกนิกนะคะปลอดสารพิษ แล้วก็คัดแบบกล้วยที่มันไม่ได้สุกมาก มันจะได้แบบว่าหวานไม่มากเนาะ
ก็จะมีประมาณนี้
อร่อยชิมแล้ว
มีแก้ว มีกาน้ำร้อน
ตู้เย็นอะไรครบหมด
นี่ ตู้เย็นนะ ครบหมด
นี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้าคลุม
ชุดคลุมปะชุดคลุม
ชุดคลุมใช่ มีตู้เซฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีตู้เซฟ แต่ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแบบเปิดนะ
ใช่
ไม่มีประตู
เหมาะกับ
คู่รัก
คู่รัก ถ้าเพื่อนอาจจะแบบว่า เขินๆกันหน่อย
มากับเพื่อนอาจจะเขิน เพราะว่ามันจะเป็นนี่ครับ ไปเป็นห้อง เอ็ม สอง
นี่ห้อง เอ็ม สองของเรา
มีเสียงน้ำตกด้วย
นี่ มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
ดู ทุกคนดู
โอ้โห นี่มองท้องฟ้าสวยได้ด้วยนะ
โอ้โห นี่ดู
นี่
เพดานจะเห็นเปิดนะ เห็นท้องฟ้านี่
เออ
นี่
นี่
ดูสระ
ก็คือเดินเดินออกมาจากห้องนอนก็คือลงสระได้เลย จะเป็นห้องนอน นี่ใหญ่นะ
มีมุม snack bar เหมือนกันนะ
นี่
นี่แพนดูห้องนอนก่อน เพดานสูงโปร่งสบายมาก แล้วก็ดูมุมนี้ นี่จะพาไปชมห้องน้ำกัน
นี่ห้องน้ำเดินเข้ามาเราก็จะนี่เจอที่แขวนเสื้อผ้าก่อนเนาะ
นี่
นี่จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็อันนี้ห้องนี้จะเป็นนี่มีห้องฝักบัวด้วย
เป็นห้องส้วมแล้วก็ห้องห้องอาบน้ำแต่ว่าความพิเศษคือมันจะทะลุไป
เนี่ยก็คือ ขึ้นจากสระน้ำก็คือเข้ามาอาบน้ำได้เลย เนี่ยแบบส่วนใครที่ไม่ได้เล่นอ่ะก็นั่งนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นมือถือตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาประชมห้อง เอ็ม สามนะ
เอ็มสาม แล้วเขาก็จะมีมุมที่นั่งแบบมินิมอลมีใจถ่ายรูปกันแบบน่ารัก
เป็นมุมเป็นมุมหน้าห้องนะนี่ชมข้างในกันเลย
เดี๋ยวนะ นี่ นี่ก็เป็นห้องนอนทะลุสระน้ำเหมือนกันนะคะ
วิวสวน
วิวสวยอ่ะ เป็นสวนเล็กๆน่ารัก
เป็นวิวสวนเล็กๆนะสวยมาก
นี่ อันนี้ถ้าสระน้ำก็จะรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย
นี่
แสงดีมาก
บรรยากาศดีมากจะมีสวนล้อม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 สระน้ำนะเป็นแบบโล่งเป็นหลังคาเปิด มีมุมนั่งชิลริมสระด้วยนะอืม แล้วก็ตัวสระน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมเหมือนกันจะเป็นคล้ายๆ เอ็ม สอง จะเชื่อมกับห้อง ห้องอาบน้ำสามารถเข้าทางนี้ได้เลย นี่เข้ามาเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็จะเป็นที่ล้างหน้า
อ่างล้างหน้า
แล้วก็ห้องส้วมนะ
ส้วมห้องส้วมจะแยกกับโซนเปียกเนาะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะเป็นมุมกาแฟเป็นตู้เซฟอะไรอย่างเงี้ยมีทุกห้องนะ
อืมแคปซูลก็ใช้เป็นของนี่นะ
แล้วก็เออ เป็นของ Starbucks
ของ Starbucks อืมแล้วก็มีลำโพงให้เหมือนกัน
อ่านี่เราเออเราลืมบอกว่าทุกห้องอ่ะเขาจะมีรองเท้าไว้ใส่ในห้องอ่ะทุกห้องเลยนะ
ดูตัวใหญ่
ทุกคนและนี่คือหน้าตาอาหารเช้าของเรามีทั้ง egg benedict ออมเล็ตแล้วก็ข้าวต้มแบบไทยๆเนี่ยผลไม้เขาก็แกะมาให้แล้ว ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะ ใครชอบแบบนี้ Mamori house ที่พักสวยบรรยากาศดีรีบตามกันมานะ